เอาเช้าอัน
ฮะผู้ใดพ่อใหญ่
อันนั้น
ยิ้มเป้ยรถบัดนี้
อันเออเช้าอันนั้น
ฮะ
เพิ่นกับอันตู้พายสิตกลงกันเลยได้มื้อนี้ได้
เอาแล้วผู้ใดพ่อใหญ่บ่แลคือบ่ฮู้นะฮะ
อ่าตู้
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ตู้พายเนี่ยไปหาแม่ผู้ใดมื้อนี้ไปหาแม่ผู้เช้าเช้าชันได
สาวสั่นนะบ่
เออเช้าชันนี่
มื้อนี้บ่
บ่ เอาอลีบ่เนี่ยฮะ
เออ เช้าพายไปพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ไปหนองไห้พุ่นไปหาแม่เรานี่
อืมเอ้า
ว้
ไปเว้านำแม่พุ่น
ก็เรียกว่า
าตัว
พบพ้อกันคือเก่ามื้อนี้หน้าพอตุก้อนเพิ่น
มีความสงเป้ยอยู่เนาะประตู ว้าพี่เลยได้ทำเอ็ดเป็นหมาเพิ่นนี่เนาะ
ไปหามัน หมู่ฝากเครื่องไม้
เห็น บ่โตเห็นลูกหลานมาหาเรื่อยแล้วก็เฮ็ดบ่นั่งให้เลยบ่นี่นะ
หมู่ ฝาก
<laughs> ดึกแท้
บ่พ่อใหญ่
อันนั้น
ไปใช้ก็มื้อเช้านี่ไปเชโน่บ่
เออ
เออไปแนวใดอะนะพ่อใหญ่มีเวียกมีงานบ่
ไปวังเช้านี่แหละไปวังเจ็ดแปดเก้าโมงนี่แหละ
เอ
ไปฮอดพุ่นกับเก้าโมง
อ ยันว่าไปซื้อของกินไปซื้อซีนซื้อ่ไข่มา
บ หมู่อันเท่าอัน ใจดีเพิ่นผากกันเครื่องมาให้โอ
โอ้
อืม
วัลตินถุงหนึ่ง
อื
กาแฟถุงหนึ่ง
ม
อัน นมสามป่องข้าวจี่ห้าก้อน
อืม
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 ฝากมาแต่เวียง
อ๋อข้าวจี่ก้อนใหญ่ๆยาวๆบ่พ่อใหญ่
เออเอาประตูบัตรเติมเงินประตู
เออเออพี่แล้ว
เออน่าเห็นบ่
ประตูบัตรประตู
ก็อ่าฮะ
อ๋อเอาให้แล้วบ่บัดบ่นะฮะ
ขอบใจหลาย อืม
บัตรเติมใจประตู
อาเมียนโทรหาผู้ชาวบ่นั่นน่ะ
โอ้ว่าจะผู้เช้าแหละหมู่คู่นี่แหละเรื่องผู้เช้านะมันบ่
น่าเห็นดอกนั่นแหละคนหล่อนั่นน่ะ
ไปลงเบียกลงงานเนาะ
มันหาดอก เรื่อง
อืม
ไปลงเบียกลงงานเด้
ข่อยกับผู้เช้านี่มัน
ปอต้องเอาบัตรให้บ่นะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มันยังสนุกกันนะ
โอ้ย
สนุกนางแก๊ส
เด้อ
นัก
เลยสนุก
นักเมเจ้า
อันนั้นเจ๊เอามาดูสาพันนะอย่าน้อยหน้าได้ผู้ให้เขาให้ตะพึดตะพือนะฮะ
อัน
กำลังใจนะฮะได้เออ
อืม อืม
นี่เอาพ่อใหญ่เอา บ่เป็นว่าร้านนั้นนั่นนี่นะ
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะขอบมุกขอบใจลำหลายๆ
กินน้ำกินในพ่อใหญ่เอ้ย เออเนาะอืม
อืมนี่แหละเฮ็ดใด
ลูกหลานกะ ให้ซัมมีเด้อประตู
แล้วเพิ่นน่ะ
ยังไม่ทันแล้วดำหนาจ้ะประตูเอ้ย
ฮะ
เมาดำหนา
เออ
ยังอยู่
แล้วแล้วนี่หักบ่บ่งามว่า เว้ากันกับน้องชายมื้อใดสิออกไปแล้วจะ เอาผู้ชัย ให้เพิ่นเอาแก่มาให้
อื
เออ
ม
อ่า เพิ่นว่าจังว่ามื้อใดออกไปแล้ว บอกแน่เด้อว่าเดี๋ยวไปชื่อผู้มา
ท่านได้ใส่พุยบ่พ่อใหญ่นาพ่อใหญ่มา
บ่ทันใช้จัก กำจักห่อเลยเด้นี่
เออ โตตะวันก็งามอยู่บ่พ่อใหญ่ตะวันเอานะ
เอองามได มันนานั่นงามอยู่แล้ว
เออ โอ้เจ้าเจ้าแม่น
แต่บ่ได้ใช้ก็ยังงามอยู่แล้วนั่น
งาน
อ
เรื่องมันื
ม
นานั่น
เออ
มันบ่ตกช่อแล้วของนานี่นะ
ฮักยังมีน้ำอยู่บ่ประตูนาเจ้านะ
ฮะ
ยังมีน้ำอยู่บ่วะ
น้ำนั่น
บ่อึด
โอ้ยไปเบิ่งดูคันค่อยขาดลงห้วยนั่น วานนี่นั่นจนบ่ได้ขึ้นมาแต่ให้นาพุ่นน่ะ
เป็นอะไรประตู
อันป้านนั่น
เออ
ต่างคันนาหั่น
เออเทิงล้อชุกกับปานนี้จะว่าโทษใช่ลูกชายน่ะหมอน่ะเพราะว่าบ่สบายเพราะว่าเอาแล้วว่า มาช่วยเต็งในกว่าเฮ้ย
เฮ็ดผู้เดียวเลยติประตู
เออคันว่าบ่ได้หลายก็ได้จักห้าห้าสิบเอาโอ้ยที่ว่าเพียงห้าสิบเป็นร้อยกว่าพอ โอ้มันบ่ร้อยได้ลูกบ่โตมาเบิ่งดูหญ้านั่นว่ะ
อืม
เออ คันเตะคันหน้านี่ได้ร้อยนั่นโอ้ยเต็งก็สิมาเงิดแหละลูกเอ้ยว่ะ มันเป็นอะไรพอเอ้า
เออ
จักเป็นอะไรหญ้า
หญ้าหลายติประตู
เออ บัดตัวเองว่าจะฉีดบัดยาเฮาสิมาฉีดให้มันตายย้อนปุ๋ยนี่หลายคนเลยได้เพราะว่าเอ้า
เออ ฮึแนวใดก็พ่อใหญ่
อืม
ตายตายจนผุยซีดนี่คนนี่บ่
ฉีดยานั่นเออ
มีหยังตายนะ
ตายได้มันว่า
คนนี่บ่ตายหรือว่าหญ้าหรือว่าเขา
อัน หญ้าอันคนเลยตาย
เออ
หญ้านั้นมันบ่ตายแล้วมัน
เพราะมันเป็นเคมีเนาะพ่อใหญ่เนาะอ๋อแม่นแล้วพ่อใหญ่
มันถือเคมีกัน แปลว่าคือเบิ่งหญ้าจนตายหั่นแหล้ว
เนาะ
มันก็ชีแห้งคอยชำไดแหละ
คนสิเหลือเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาแล้วบัดนี้เจ้าบัดอายุสูงแล้ววันนี้น่ะสิเป็น
เออแม่นแล้วพ่อใหญ่
แล้วผู้ลังคนมาแล้วว่าหมอนั่นอยู่บ้านไผ่ของนี่
อื
โอ้ยสิยากพี่ชัง
ม
เจ้าปะขล้นใจกันกับปุ๋ยนั่นว่านโลดหญ้าตาย
โอ้
ตายโลดหญ้านั่นเขาก็เขียวขึ้นโลดเพราะว่า
โอ้
ตัวเองว่าโทษใส่เต็งชีเอา ปุ๋ยนี่กับอันนี้ละวานเนี่ยบอกยายายาเต็งที่เมื่อชีเถอะดอกพ่อเอ้ยเพราะว่ายังบ่สำบายเลยเนี่ยเอาแล้วมา
เออ
แล้วหน่อย
ทอนเฮ้ย
คือมันรุด
เขาสิออกแล้วยังบ่หญ้าบ่ทันได้นั่นเสียดีนี่ตายได้บ่ได้กินได้
อืม งัวเฮ็ดได้ซะพ่อใหญ่ตอกลักเอาบ่งัว
อืมตอกลัก
อ่
เออ
ตกนี่
า
หลายมื้อแล้วตอกลัก
คือประตู
อืม
หลายมื้อก็คันว่านั่นนสิปล่อยแม่นี้
อืม
บ่พ่อใหญ่ร้านขอถามหน่อยว่าพ่อใหญ่ เรื่องผู้แสกผู้สาวไปฮอดใช้เรื่องผู้แสกผู้สาว
โอ
สิเอาเมียให้ม่อีกบ่หรือว่าจังได
ยบ่ทันได้ว่าดอกอันนี้นั่นเออ
เออ
ก็บ่ทันบ่ได้เว้าว่าสิยกเว้น
โอ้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 
หากแต่แม่นแล้วผู้ชาวผู้แช่น่ะมันก็
โดย
จะอ่อนก็ได้
มีอยู่ได้มีอยู่แล้วมีอยู่คันอยากได้ก็สิได้อยู่
อื ม โอ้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 
อืมเอาเช้าอัน
ฮะผู้ใดพ่อใหญ่
อันนั้น
ยิ้มเป้ยรถบัดนี้
อันเออเช้าอันนั้น
ฮะ
เพิ่นกับอันตู้พายสิตกลงกันแล้วได้มื้อนี้ได้
เอาแล้วผู้ใดพ่อใหญ่บ่แลคือบ่ฮู้
ว้าตะ
อ่าตู้
นะฮะ ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
ผู้พายเนี่ยไปหาแม่ผู้ใดมื้อนี้ไปหาแม่ผู้เช้าเช้าชันได
ว้
สาวสั่นนะบ่
เออเช้าชันนี่
า
มื้อนี้บ่
ป๋อ
เออ
เอาอลีบ่เนี่ยฮะ
เช้าพายไปพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ไปหนองไห้พุ่นไปหาแม่เรานี่
เนาะ
อืมเอ้า
บ่
ไปเว้าน้ำแม่พุ่น
ก็เรียกว่าแม่อยู่นี่มีแม่นบ่
ตัว
บ่ละวะอยู่พุ่นได้ว่าไปหาพุ่น
แม่เราอยู่เฮือนใกล้กัน
อัน
พ่อพ่อใหญ่พายนี่บ่พ่อใหญ่
มาตะบิดนั่น ฮะ
พ่อใหญ่พายตัวหมู่เจ้านี่บ่
เออ
เออสิเอาสาวสั่น
เอาแล้ว
ป๋า
สิเอา
ว้
โต
เจ้าชันว่า
แม่พี่น้องเอ้ย
า
ตกลงกันแหละ
เออเออ
เอาพ่อตู้บ่เสียใจว่าซะบัดนี้
ข่อยบ่แม่นว่าอันกับชาวชันใดข่อยบ่ได้อันนั้นใดชาวชันนั่น้ใด
บ่ โอ ยันว่าเนาะพ่อตู้
ข่อยแต่ก่อนนั้นข่อยก็เว้าไปอยู่แล้วกับชาวชันเนาะเราอ่ะ
อืม
เออ
โดย
เราก็เว้าไปอันแนวมัน เราบ่มักเราก็เว้าในนั้นแล้วเนาะคันผู้เรามักสิยากเวียงคือเท่าพายเนาะ
เนาะ
ไปหาบ่
เนาะ
แล้วแล้ว
ไปในตะมิดนี่เด้อนี่
เออเออฟังพ่อใหญ่เว้าก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปตะมิดน่ะไปกินแกงหน่อไม้
โอ้
อืม
บัดนี้ป้าแพ้เมียนแล้วว่าลืมแพ้
เอ
โอ
แล้วมา
้
อ
เอาแพ้หวานนี่
โอ้
บัดนี้ลืมบัดนี้ลืมกับไผบัดนี้ยังสิเว้ากับไผนี่มีแต่แนวลืมนะอยู่นี่นั่นเออ
เอาเลย
ลืมลืมไผลืมกับไผพ่อใหญ่
เอาเท่าพายแล้วลืมกับไผอยู่ในเฮือนผู้ชาวนี่สิเว้า
ลืม
เอาเล
บ้า
กับไผอีกมื้อนี่
ย
มื้อนี้น่ะไปหา
เออเออ
แม่ยายเจ้าก่อนมื้อนี้น่ะตกลงกัน
โอ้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 
แล้วเท่าพายนั่นห้าสิบล้านคำสองบาทหัวสองตัวสิเอา
ว้า
อืม
หาขอติดนี่
เอาเลย
หาได้ยามใดให้ไปนำ
โอ้
ขอเช้าหาเมีย
บ่เป็นตัวบ่พ่อใหญ่เนาะ
บ่แล้วบ่คันเอาคือตุพายไหนหาได้ละให้น้ำมาหนา
เออ
เออ
คอยว่าตามคอยคืนนี่มันบ่ได้ เอออัน ปรุงคาดองอัน
อืม
ได้ยามใดได้สิบพันชาวพันบ่แสนหนึ่งสองแสนเอามาให้
เออ
โย่มันบ่เป็นติดนี่อยู่ในห้านได้อันนี้ได้ติดนี่คาดองนี่
เนาะ
ถ้าภายนี่นะนี่นี่นี่ค่อยสิให้พังก็ได้
โด
เนาะ
ถ้าภายนี่มันข้อความมาให้ค่อยพังนี่
เออ
เออพังเบิ่งมึงเนาะ
เบิ่งเบิ่งดูพ่อใหญ่เบิ่งดู
มันสิเว้าอัน
เออ
แม่น
นั้นไปอย่าง
เจ้าพอสิว่าประตูเว้าไป
โคตรแท้บ่นี่นะ
เออ
เองเนาะ
ค่อยค่อยสิให้พังแล้วแล้วนี่บ่แม่นว่าสิขายหน้าขายตาหมู่ได้อันนี้
เออเบิ่งเอาเบิ่งเอาพังกันกันบัดนี้ อืมแม่นแม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้นั่นแล้วบ่เพิ่นได้โทรศัพท์เน็ตแล้วบ่
เออมันหมู่เว้าแนวนี้ล่ะมันสิได้บ่ค่อยว่านะ
อืม
คันได้วันนี้โอ้ยมันก็ดีอยู่แล้วเว้าว่า โตสิว่าจังชั้นจังซี่ค่อยสิเว้าหยังค่อยกับชาวชั้นบ่ได้ลงว่า หักมักกันคักดีได้บ่ได้เรามานี่ก็มากินแกงหน่อไม้มาเว้าลิ้นข่อยก็เว้าหยอกเนาะ
เรื่องเคยซื่อๆเนาะ เนาะ
เออกับหมู่เจ้าก็มานำกันแล้วว่าบ่แล
แม่นแล้วพ่อใหญ่ แม่น
แม่นแล้ว
บ่แม่นว่าข่อยนั้น สิไปว่านั่นนั่นนี่บ่ข่อยบ่ได้ว่าในใดก็ตามเรื่อง
อื ม
อืม
แล้วแล้วแต่เขาใจเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะเขามักผู้ใดก็ให้เอาผู้นั้นเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเออแล้วแต่ใจ เออ
บังคับกันบ่ได้เนาะพ่อใหญ่
เอาแล้วมันบังคับบ่ได้ได้อันนี้ได้
อืม
คันเว้านำชาวชันมื้อใดก็พังก่อนเราอ่ะ
อืม ฮ่า
เออ
อื้อหือประตูพายไปเพิ่นไม่ผังติ
เออ
เบิ่บ่พังหยังเลยบ่
เฮ้ย
อันนี้
เอาเนาะตัวเนาะ
เอา คำคำว่ามึงบ่เอาลีน่ะ
อันนี้ถามข่อยอันนี้
วันนี้แหละสิไปหาแม่ยายมื้อนี้เนาะ
มันนี่ไปหาแม่เฒ่าได้มั้ยเนี่ย
อันนี้เห็นบ่
โอ
คุยกันก่อน
้
คุยกับแม่เฒ่าโลด
ห่าน
โอ้
เข้าเทิงอะลี
ว่า
เออ
ตกลงแม่เฒ่าตกลงบ่ได้แม่โอ้ยสิบ่ทันแล้วเนาะเฮ้ยจักแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อเขาเข้าพรรษา
อันนี้
คำทันก็มื้ออื่นนั่นแหละสิไปขอคำว่าแม่เฒ่าตกลงได้ก็ได้
เออเสียงตู้พาย
เห็น
ขอ
บ่นี่นะ
บ่ตู้พายแล้วอ่ะนี่
รู้แล้วเอากระทอกไปเท่าเล็กเท่าน้อยกูก็บ่
อืม
อันนี้เห็นบ่ตอกไปเล็กๆน้อยๆ
มีคือกันกูเอาได้
เออ
ว่ะ
กูบ่ได้ยาก
อืม ห่าน
มันเด้คือยังเหลือ เออ ได้จะรอกเงินขันขอหาเงินเขายังบ่มีหาอีกเนาะเพื่อแห้ง
อันนี้
เออ
ยัง บ่ได้ย่านดอกกูนะกูเอามึงแม่นบ่เอาอีหลีแม่นบ่มึงหา
เอาเลย
ถามข่อยอันนี้นะ
อืม
อย่าอย่าคักบ่บาดนี่ สิไปว่าท้าทายมาในนั้นในนี่ได้เสี่ยว
อืม
เออ
อ้า
เออ อ้อมือผูกแขนมึงสิสวดเท่าไรเนาะบ่สวดบ่งูน้อยจักโต
โอ้ งัวน้อยบ่หรือว่าหมูน้อย
งัวน้อยจักตู
อ๋อโต
งัวเลยบ่
ที่บ่งัวน้อยจักตู
ถามเอารถบ่ประตู
ฮะ
ถามเอารถเนาะ
เออถ้าเอาแล้ว ค่อยเลยค่อยเลยตอบมันบัดนี้
เออตอบได้ได้พ่อใหญ่นะพังดู
กูเว้ามื้อใดว่ากูสิเอาชาวฉันน่ะ
เออ
อืม
นี่ กูบ่ได้ตกลงกับชาวฉันจักมื้อใดกูเว้า
เออ
ลิ้นเว้าหัวกันนะเว้าไปอยู่หักแต่ว่ากูบ่ได้ตกลงเอาชาวฉันใด ว่าเท่านี้แหละเสี่ยวบ่แม่นว่าสิกูสิกีดมึงมึงสิกีดกูบ่มึงต้องการแล้วมึงเอาโลดเด้อ
อืม อื
อืม
เออ
ม
กับชาวฉันน่ะเท่าใดก็
อืม
แล้วแต่มึงโลดกูบ่ว่าหยังได้เสี่ยวกูบ่ได้ว่าว่าโอ้ยมึงเอาแล้วบ่ได้ได้เสี่ยวเอ้ยผู้ชาวกูได้ชัดจีมันบ่แม่นผู้ชาวกูได้
โอ้
เรื่องกับกูกับชาวฉันนี่เด้อมึงชุบไปเว้าได้นั่นได้เสี่ยว อืม
อื
ค่อยบอกมันอันนี้นะ
มเขาบ่อยากผิดกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาแล้ว เอาแพทย์เอ้ยบัดนี้นั่นท่านชวนกลางเพิ่น
เออ
ผากไม้ค่อยอันข้าวจี้ห้าก้อนนมสามป๋อง
อ๋อ
เออ
บำรุงเนาะ
แล้วโอวัลตินป๋องอันนั้นถุงหนึ่ง แล้วกาแฟถุงหนึ่งมานี่นั่นเพิ่นผากมาแต่พุ่นนี่
อืม อืม
เงินสามแสนผากมาแต่ศูนย์กลางพุ่น
ขึ้นอยู่บ่เสียงจอนะ
เออ อืม
อื
ผู้ใหญ่อันอยู่บ้านนกกิโล
ม โอ้
เราขึ้นไปอยู่พุ่นละสี่สิบปี
อืม
อ่าแล้วเราว่าคือเห็นโอ้ยเราว่าทุกข์กะลีทุกข์ก่อนนี่ทุกข์กะลีทุกข์บ่มีบ่แม่นทุกข์ในอื่นทุกข์อ่าทุกข์ใจเราว่า
ถูกใจเนาะ
สบายกายใช่นะเรื่องไปเที่ยวไปลิ่นไปชมนี่ธรรมดาลิ่นได้ไปได้
อืม
อืม
หากแต่ว่าหัวใจนี่ยุ่งยากที่สุดนี่นะ
อื ม
เรา
ลำบากเนาะ
เราเว้านั่น
หัวใจลำบาก
เรื่องความหักนี่บ่พ่อใหญ่
เออฮะ
เรื่องหัวใจเรื่องความหักนี่บ่
เออ
<laughs>
แล้วเราว่าเราว่าอย่างนี้นะเราว่าโอ้ยเราว่าผู้ชาวนี่ก็หลายๆอยู่แล้วว่าหากบ่แม่นผู้ชาวจริงใจสิว่าอยากได้อยากมีอยากกินอยากย่ำนำจักคนเราว่ามามีแต่มีแต่อยากต้มอยากตุนเอาหนา
เออเป็นนั่นเนาะ
เป็นจังซี่ดอก คือกันนี่แหละนี่ผู้ชาวอยู่อัน
เออ จะจะ
นี่ค่อยก็สิให้เจ้าพังนำ
ผู้ใดพ่อใหญ่นะฮะ
ผู้ชาวอันผู้
แม่นแหละ
ว้าหลายคนแท้ประตู
ที่ว่าเว้ากับข่อยนี่
นั่นแหละ
เออ
เออเอาเบิกพังดูพ่อใหญ่พังดู
ข่อยสิให้พังนำอันนี้ก็ดีเรื่องอันผู้ชาวเว้ามานี่นะ
อืม
อืม
มาแน่ มื้ออื่นมื้อฮือก็ได้บ่นะ
ป๋อตัว
อืม
ฉันก็ไปหาอยู่พุ่นซื้อคำมาให้คอยซื้อให้อยู่บ่
โย
อ๋อให้ซื้อคำให้อีกเลย
มาเอาคำแล้วเนาะ
แต่งเอาเลยเป็นยังพ่อใหญ่ซื้อคำนะ
บ่พอก่อน
คอยไปหาเจ้าแล้วซื้อคำมาให้คอยใช้เด้อให้คอยอยู่นำนะ
เออ
อืม
ผู้ชาวเชโปนอันนี้
ไปเป็นยังพ่อใหญ่มืออื่นนี่ไปหาอยู่เซโปนเลยเป็นยัง
ไปก็ได้ไปก็ได้หากแต่ว่าค่อยพังพังเสียงก่อน
อืมจ้างรถไปนะพ่อใหญ่
บ่ได้จ้าง
เซโปนซื่อ
คนมาคือคอยนี่คันเข้ามาเอาใจเฮาเฮาอยากได้หยังก็ซื้อเฮาก็อยู่นำแหละ
ๆเออ
โอ
ค้นคู่คอยนี่บ่ไปไสดอกคันเข้าบ่ซื้อหยังเขาบ่เอาใจเฮานี่เฮาบ่ม่วนน่ะอยู่นะ
อืม
อ๋ออยากให้คนเอาใจ
คันอยากได้หยังก็ซื้อเอาใจเฮาเฮาแล้วอยากอยู่นำแหละแนวใดก็จนฮอดจากกันพู้นแหละยังไปก็ได้
อื
อืม
อยู่นำบ่ได้บ่ได้ให้อิหยังบ่ได้ขวนอิหยังให้เมียนี่เฮาน่ะอุกใจนะ
ม